เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีฆ้องร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมน้ำคือชีวิตสมุนไพรสกัด9ชนิดในเม็ดเดียวสุขภาพดีวันนี้กับ CO Oil พื้นคอนกรีตพิมพ์ลายเทพอมรรัตน์จัดให้
ยินดีรับใช้ทั่วประเทศค่ะ
ยายหนูแต่งตัวไปเที่ยวตลาดนางพิมพ์
เขาเปิดแล้วท่านผู้ชมเปิดวันสงกรานต์ด้วยวันนี้ฉันมาที่เทศบาลรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเดี๋ยวไปดูที่ตลาดนางพิมพ์ไปข้างนี้ขุนแผนข้างนี้ขุนช้างแต่ยายเวียนเป็นนางพิมพ์ค่ะ
ตลาดนางพิมพ์ยินดีต้อนรับค่ะ
ตลาดนี้คือตลาดอะไร
นางพิมพ์มาร์เก็ตดินแดนคุณหลวงพ่องวก
ใครใครค้าค้าใครใครขายขาย
อยากขายแบบไหนขายแบบโบราณคุณอยากขายแบบใหม่คุณอยากขายออนไลน์ทุกอย่างมีอยู่ที่นี่อย่างน้อยเราสร้างอาชีพให้ประชาชนอย่างน้อยก็ช่วยเหลือได้ไม่น้อยกว่า100ร้านค้า
เราเก็บเท่าไหร่
โอ้ตอนนี้นะคะประกันความเสียหายของร้านค้าไว้200 บาท
แล้วค่าเสียวันละ
10 บาท
วันละ10 บาทประกันเสียหายตลอดชีพ200 บาท คนหนุ่มคนสาวก็จะทำบุญตักบาตรทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน
ตลาดนางพิมพ์ยินดีต้อนรับ
ข้าวหมากอำมาลาค่ะกล้วยตากวัดพระรอย
ผัดไทยยายติ๋มค่ะ
สองใจทะเลเผาหมูกระทะ
กุ้งถังอร่อยค่ะ มาที่นี่มีทุกอย่างค่ะ
ลำแต่
ขายต้นไม้ค่ะ
มะม่วงน้ำปลาหวานตลาดนางพิมพ์ครับ35
35 บาท
อร่อยท้องที่ท้องถิ่น
ไทยพื้นถิ่นรั้วใหญ่ค่ะ
มาที่ตลาดนางพิมพ์มีแต่รอยยิ้มและความสุขค่ะ
การทำอย่างนี้ก็สร้างชุมชนให้เข้มแข็ง
ทางสภาทนายความร่วมกับเทศบาลตำบลรั้วใหญ่ช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย
และที่สำคัญก็มาประจำอยู่ที่ตลาดน้ำนางพิมพ์ด้วย
ครับ
ไม่ใช่ตลาดแบบเก่าๆนะครับเพราะว่าตลาดแห่งนี้เริ่มตั้งแต่พลังงานที่ใช้ก็คือพลังงานจากลมนะครับเราจะเห็นกังหันและค้าขายกับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาวัดแขก็ดีที่มาคุ้มขุนช้างขุนแผนอะไรต่างๆนะครับมาไหว้พระต่างๆแล้วก็มาจับจ่ายใช้สอยใช่ครับ
มาวันเดียวคุ้มเลยมาที่สุพรรณบุรีไหว้พระ9วัดจบในวันเดียว
ส่งเสริมเศรษฐกิจให้กับชาวบ้านตรงนี้ก็คือที่จับจ่ายใช้สอย
เช็คอินได้ด้วย
เช็คอินได้ด้วย
และมาฝากของที่นี่ก็ยังดี
ใช่ครับใช่ครับ
และที่สำคัญบนเวทีจะมีการแสดงเสมอ
แวะมาเที่ยวที่ตลาดนางพิมพ์นะคะที่นี่มีหลากหลายสินค้าให้ได้ช็อปให้ได้ชมให้ได้ชิมแล้วก็ได้พักผ่อนตามอัธยาศัยด้วยค่ะที่ตลาดนางพิมพ์นะคะแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของสุพรรณบุรีค่ะ
ธานินทร์ศรีวิหกถ่ายภาพเดียเบียนนบากระจายรายงานจากตลาดนางพิมพ์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีฆ้องร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม